สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับ กับข้าวบ้านๆมาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ เสนอเมนู ผัดพริกแกงไก่ครับ ใส่เครื่องในครับ เครื่องในก็มีอย่างเดียวครับ ตับครับ ผัดพริกแกงไก่ใส่เครื่องในครับ นี่น่ากินไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับ แซ่บๆด้วยกันครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กตราดด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ กับข้าวบานๆนี่เลยครับ รับรองว่าแซ่บครับ กับข้าวเราทำเองครับ อร่อยแน่นอนครับ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าไปกินมันยุ่งยากครับ อืม พริกแกงตำเองครับ อร่อยสงาดครับ ภาษาตราดครับ อร่อยสงาด อืมติดน้อยเป็นงาบสิ
ก็จะเอานี่ไง
อืม <laughs> นิดหน่อยๆเป็นไงนะ พริกอ่ะ
ก็กินเหรอ
อืมดูครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม ตับนี่นุ่ม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <coughs> อืม เป็นกำลังใจให้ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้เด็กตราดด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ติงลี่Channel ด้วยนะครับ ใครที่ผ่านมาเจอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ ใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากครับ แค่นี้ก็ถือว่าลงทุนแล้วนะครับเนี่ยซื้อไก่มาทำกับข้าวอะไรนี่ครับ เห็นเมนูง่ายๆอย่างนี้ครับ <coughs> อยากกินพวกผัดพริกแกงอะไรพวกนี้มั่งครับ ก็เลยจัดเลยครับวันนี้ครับ อยาก <coughs> ทางบ้านพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกกันไหมครับ <coughs> ทางจังหวัดตราดไม่ตกเลยครับ
หนาวไม่หนาว
หนาวก็ไม่หนาวครับ ร้อนสงาดครับ ยังไงไม่รู้ เนื้อ
เอาหน่อยไหม
อะไร
หนัง
อืม แค้นคอครับ แค้นคอแปลว่าอะไรครับ ติดคอ อืม ตับนิ่มนุ่มละมุนลิ้นครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ มื้อเที่ยงครับ พ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกันเนาะ ได้อะไรกินกันก็ ถ่ายรูปมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อืม อืม
มีแถมอะ
แถม อืม อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โหแซ่บครับ เอาไว้เดี๋ยวไว้กิน มื้อสองครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยครับ